สวัสดีค่ะพี่ต้อยนะคะมาถึงโรงน้ำหมักแล้วเนาะ ก็คือตอนนี้กำลังทำความสะอาดถังอยู่นะคะทำความสะอาด ฝาถังเพื่อที่จะมาเปิดดู ว่าแต่ละถังมันเป็นยังไงมาดูความเรียบร้อยนะคะดูว่า แต่ละถังมีสภาพเป็นยังไง แล้วเราก็จะต้องคอยเติมหัวเชื้อนะคะอันนี้คือบริเวณถังบริเวณโรงน้ำหมักทั้งหมดนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ไม่ออก ค่ะอันนี้ดี อันนี้แน่นมากเหรอ มันดูด นะคะ ก็จะอันนี้ดี อันนี้ก็ดีจุลินทรีย์กำลังเดิน ออกยากจัง อันนี้ดีนะคะ หอม นี่ค่ะ น้ำก็จะใสแบบนี้นะ อันนี้เป็นการหมักแบบ ต่อหัวเชื้อนะคะ จุลินทรีย์กำลังเดินดี อันนี้ยังไม่ได้ตักกากเดี๋ยว ครบเดือน6วันที่7ยังไม่ครบนะคะ แน่นมากเลยเปิดไม่ออก อันนี้ก็ดีแต่ว่ามีหนอนเนาะ มีหนอนบ้าง อันนี้ก็ดี อันนี้คือแววชีวัน อันนี้ก็ดีเป็นวุ้นแล้วอันนี้ก็ดี อันนี้ก็ดี ก็จะมาเช็คสภาพนะคะ อันนี้ดีสวยมากเลยเนี่ย อาทิตย์ที่แล้วเราก็เติมหัวเชื้อเข้าไปนะคะก็จะเป็นวุ้นเนี่ยค่ะ เดินดีมากเลย เนี่ยหอม หอม นะจุลินทรีย์เดินดีมาก หลังจากเติมหัวเชื้อเนาะ นะคะ ค่ะอันนี้ก็คือเป็นถัง200 ลิตรเนาะ แววชิบัน น้ำยาดับกลิ่นนะคะ กลิ่นหอม ใสน้ำใสมากอันนี้เชื้อจุลินทรีย์กำลังเดินดีนะคะ มีวุ้นและเริ่มมีวุ้น